เวลาที่เราอะค่ะทะเลาะกันกับใครก็แล้วแต่อะค่ะเราอะจะชอบขุดคุ้ยเอาเรื่องของคนอื่นน่ะมาด่ากันมาว่ากันแล้วก็ทำให้เขาเสียใจแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บแสบกับสิ่งที่ แต่ละฝ่ายได้พูดกันนะคะสาดกันไปสาดกันมาแล้วก็คิดว่า เราอะทำเพื่ออะไรอะคะ ทำเพื่อสะใจหรือว่าเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดหรือว่า คือเราอะวัตถุประสงค์ของเราอะทำเพื่ออะไร แล้วก็ลองคิดดูนะคะว่าการที่เราอะพูดใส่ ขุดคุ้ยกันใส่ความกันใส่ร้ายกันอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่ามันดีไหมคะแล้วก็ชื่นก็เจอมาบ่อยมากเลยนะคะแต่ว่าวิธีอะที่จะทำให้เราอะค่ะไม่เอาเรื่องใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แค่เงียบนะคะหรือไม่ถ้าเพื่อนๆอะค่ะเงียบไม่เป็นใช่ไหมคะเพื่อนๆก็เดินออกมา แล้วก็ เราก็พยายามที่จะคุยกับเขาให้เร็วที่สุดนะคะอย่าให้ความบาดหมางนะคะมันข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ความรู้สึกไม่ดีมันก็คาอยู่ในใจเรื่อยๆค่ะมันก็จะเป็นสิ่งสะสมไปนะคะเพราะอาจจะระเบิดได้แล้วก็เราก็จะรู้สึกแย่กับคนคนนั้นไปเลยก็ได้นะคะก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะว่าเวลาที่เราอะมีอารมณ์เสียกันหรือว่า มีอะไรที่ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยดีๆกันดีกว่าแล้วก็อย่าใส่ ขยะในใจกันแล้วก็อย่าสาดเสียเทเสียกันแล้วก็อย่าแบบขุดคุ้ยเรื่องที่ไม่ดีของกันและกันนะคะมันจะทำให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขมากกว่านะคะแล้วเวลาที่เราจะขุดคุ้ยเรื่องใครเวลาที่เราจะทะเลาะกันน่ะ ก็ ถามตัวเองนะคะว่า พูดเพื่อ และเราอะค่ะจะ มีสติที่จะไม่พูดแล้วก็จะเงียบแล้วก็ สงบดีกว่านะคะแล้วก็มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันยืดยาวด้วยนะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะว่าอย่าขุดคุ้ยเรื่องชาวบ้านเวลาที่เราทะเลาะกันแล้วก็ให้เงียบแล้วก็ มีสิ่งที่ดีให้กันดีกว่าแล้วก็อย่าข้ามคืนนะคะสวัสดีค่ะเลิฟ